เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามพะเยาสำนักงานใหญ่อำเภอเชียงคำได้รับแจ้งจากชาวบ้านให้ไปจับงูเลื้อยเข้าไปบริเวณในร้านจึงนำอุปกรณ์จับงูเดินทางไปจับงูเขียวที่กำลังเลื้อยอยู่บริเวณข้างตู้เย็นภายในร้านพบเป็นงูเขียวมีความยาวกว่าหนึ่งเมตรจึงนำใส่ถุงพลาสติกมัดปากถุงและนำขึ้นรถเพื่อนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ แต่ขณะขับรถออกจากร้านที่เกิดเหตุได้ไม่ไกลงูเขียวเกิดหลุดออกมาจากถุงพลาสติกทำให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามพากันจอดรถข้างทางเพื่อหางูเขียวที่หลุดออกไปโดยทำการค้นหาทุกซอกทุกมุมทั้งใต้ท้องรถในรถแต่ก็ไม่เจอแต่เมื่อเปิดฝากระโปรงจึงพบงูเขียวขดตัวบริเวณใต้คอนโซลบนห้องเครื่องหน้ารถทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเกิดอาการตกใจหลังจากนั้นจึงพากันนำอุปกรณ์จับงูเขียวใส่ถุงอีกรอบและนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติได้สำเร็จ ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครรังสิตร่วมกับจิตอาสาโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาการและโรงเรียนมัธยมนครรังสิตจัดกิจกรรมโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนครรังสิตโดยมีร้อยตำรวจเอกดรตีลุปทูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลนครรังสิตนางสาวกัญญาพัฒน์ภัทรโสติผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาการจิตอาสานักเรียนโรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาการและนักเรียนโรงเรียนมัธยมนครรังสิตเข้าร่วมงาน สำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนครรังสิตเป็นโครงการที่จัดขึ้นตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดำเนินการรณรงค์รักษาความสะอาดล้างถนนและฟุตบาทบริเวณถนนเลียบคลองรังสิตประยูรศักดิ์ตั้งแต่ซุ้มประตูถึงประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ทั้งสองฝั่งถนนนอกจากนี้ยังมีการระบายสีรูปแบบศิลปะสตรีทอาร์ตการแสดงออกทางสังคมและชุมชนเมืองผ่านสภาพแวดล้อมภายในชุมชนเพื่อถ่ายทอดอัตลักษณ์และวิธีการดำเนินชีวิตของชาวบ้านในพื้นที่รวมระยะทางฝั่งละหนึ่งร้อยเก้าเมตรซึ่งจะดำเนินการทั้งสองฝั่งของถนน ร้อยตำรวจเอกดรตีรูปทูปกระจ่างนายกเทศมนตรีนครรังสิตกล่าวว่างานที่จัดขึ้นในวันนี้เป็นงานที่ทางเทศบาลดำเนินการอยู่แล้วแต่ครั้งนี้อยากให้ชุมชนและโรงเรียนมีส่วนร่วมในการดำเนินโครงการเพื่อร่วมกันพัฒนาพื้นที่บริเวณจุดนี้มีสีสันเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ได้ดำเนินการปรับระบบภูมิทัศน์ไปแล้วรวมถึงเป็นจุดจัดการถนนคนเดิน Walking Street ของเทศบาลนครรังสิตซึ่งจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากดังนั้นจึงเน้นพัฒนาพื้นที่ตรงจุดนี้แต่อยากให้มีส่วนร่วมกับชุมชนและน้องๆเยาวชนให้เกิดขึ้นเพื่อช่วยกันรักษาชุมชนและให้เทศบาลนครรังสิตเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป สนใจใกล้แก้วรายงาน นายอนุพงศ์สุขสมฤทธิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในการแถลงข่าวการแข่งขันฟุตบอลพระนางศรีคัพครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ ณ สนามมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ โรงเรียนกีฬาจังหวัดศรีสะเกษ และสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษ โดยมีผู้บริหารข้าราชการและพนักงานเทศบาลเมืองศรีสะเกษเข้าร่วมงานแถลงข่าว นายฉัตรมงคลอังสกุลเกียรติ นายกเทศมนตรีเมืองศรีสะเกษกล่าวว่า การแข่งขันฟุตบอลพระนางศรีคัพในปีนี้ มีการแข่งขันออกเป็นสามรุ่น คือรุ่นเยาวชนชายอายุไม่เกิน สิบสาม ปี รุ่นอาวุโสชายทั่วไป และรุ่นประชาชนชายทั่วไป ซึ่งได้รับพระราชทานถ้วยรางวัลจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เป็นปีที่สองติดต่อกัน ได้มีส่วนราชการและสถานศึกษาในจังหวัดศรีสะเกษส่งทีมนักฟุตบอลเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้จำนวน สี่สิบแปด ทีม ทั้งนี้เพื่อประการเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลในการเร่งกระตุ้นการท่องเที่ยวในท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนการเป็นเมืองกีฬาศรีสะเกษสปอร์ตซิตี้ระดับแนวหน้าของไทย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้มีโอกาสออกกำลังกายและเล่นกีฬา และเพื่อเป็นการสร้างนักกีฬาให้ต่อยอดมุ่งสู่ความเป็นเลิศในระดับอาชีพต่อไป บุญทันทุศรีวัน รายงาน